ขึ้นมาคนแรกของเรารกับก็โครงการที่เซนเทนเวอร์นะครับเราก็ร่วมร่วมกับพี่เจียวจุ้ยบอยแพนปีทำไทยวิทเทิรนะครับเป็นครั้งแรกที่เราเอาหมอลำลูกทุ่งหมอกขลักกับพี่พอบเราต้องการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเอกลักษณ์ไทยนะฮะมีลำวงนะฮะมีการเต้นเต้นฟ้อนเล็บหลายๆอันเนี้ยเข้ามาคอมไบด้วยกันนะฮะเพื่อจะทำให้ไทยเน็ตเนี่ยไปสู่เดอะเวิร์ นั่นเป็นสาเหตุที่เราเชิญ Mid Universe มาเป็นแบรนด์เบิลด์ในการที่จะเป็นตัวหัวหอกในการที่จะทำให้อัต,ตลักษณ์ของไทยตรงนี้เนี่ยไปสู่ทั่วโลกนะครับสงการที่เซ็นเตอร์พัฒนารรเนี่ยมันมีจัดทั้งหมดเกือบ22วันนะฮะตั้งวันที่2ถึงวันที่21เดือนเดือนเมษนนายนนะครับจากทั่วประเทศไทยนะฮะมีอีเวนต์กว่า1,000อีเวนต์ทั่วประเทศแต่ที่เซ็นเตอร์เวิร์เนี่ย จะเป็นไฮไลท์ของของเราก็คือว่าที่ที่บอกว่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็ที่สําคัญก็คือว่าการละเล่นต่างๆนี่มีทั้งสาวน้อยตกน้ำนะฮะมีหลายๆอย่างเนี่ยสถานก,การที่จะเผยแพร่ความเป็นไทยๆเนี่ยให้กับชาวโลกรู้ทางความเป็นเออเชนิสต์นะงานงานงานคุณรู้สึกยังไงตอนเีสได้เข้าร่วมงานในงานนี้สวัสดีค่ะ Thailand Thailand Happy Songkran new year in thailand it's a pleasure to me visited the first time in thailand for sure be part of the sun crown be part of you and be your Sun friend thank you for that i really enjoyed this moment and the best part was get wet yes. <laughs> ก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะที่คุณจีนิชเนี่ยได้รับเชิญนะคะมาร่รวมในงานสุรานเป็นครั้งแรกและคือถือว่าเป็นงานรรใหม่ของไทยด้วยนะคะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะถึงแม้อากาศจะร้อนเซนิชก็สู้สุดใจเลยอาเป้ทัสเดออาเกนมูโชกาลอดได้สิ่งเด็ดจำได้ไหมนะ Yeah for sure the weather reminds my country Nicaragua Central America and the most part of Latin America so for sure the weather you know was uh, something that made me mad uh, uh, I, I really really appreciate this opportunity and i really really enjoy before part of the suncrank and enjoy with all the thailand people yeah.

el festival de ¿Qué planes tienen para divertirse? El primero es iniciar el Nissan front agradeciendo por la vida, la salud y lo hermoso que es Tailandia. Seguimos preparándonos para el Asia Tour y mañana salimos rumbo a China. การน,นะคะให้เต็มที่เลยค่ะแล้ววัน a wonderful a beautiful country. Thailand is un hermoso lugar con maravillosos paisajes, with maravillosos wonderful views. Really really gonna enjoy this moment in Thailand and Sun Fran. Y recibir this กับเซ็นเตอร์เองก็มีความภูมิใจนะฮะที่ได้เชิญมิเชนชที่เป็นนางสงกรามจักรวาในตัวแทนที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะฮะจริงๆแล้ว้องต้องการให้วอเตอร์เฟสติวัลของเราเนี่ยเป็นเฟสติวัลระดับโลกนะฮะแล้วก็มีความดีใจที่ได้ร่วมมือกับทางพี่โจโจย์บอยเนี่ย ในการเอาวัฒนธรรมไทยในหลายๆอย่างเนี่ยมาแบ,บกับฮิพอพเพื่อทําให้ดนตรีไทยเอเดเตนเมนต์ไทยเคานเจอร์ไทยเนี่ยไปสู่สายตาชาวโลกก็เซนเตอร์ก็มีความยินดีครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเชิญชวน เพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยมาที่เซ็นเตอร์เวิร์นะครับมาร่วมสนุกกันแล้วก็อบพวนด้วยวัฒนธรรมแบบไทยๆแล้วก็การเล่นแบบไทยๆรวมถึงเอนเตอร์เทนเมนต์กีฬที่เป็นดนตรีของฝรั่งเนี่ยเข้ามานะอันนี้ก็เชิญชวนทุกท่านแล้วก็เราก็อยากจะบอกว่าเรามีศูงงนย์การค้ากว่า42แห่งในทั่วประเทศนะฮะในการที่เชิญชวนทุกท่านมาที่เซ็นเตอร์ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ ปีหน้าเนี่เราก็จะทำรีมงานนี้เนี่ยให้ขยายขึ้น<า>ให้เป็นระดับโลกอีกทีหนึ่งนะฮร<อ>เราก็คิดกับคุณพี่โจแล้วนะ,ะ<อ>ว่าคอนเซปต์ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ที่ที่ดีในการที่จะเผยแพร่ความเ็นไทยๆของเราเนี่ยให้กับชาวโลกได้เห็นแล้วก็ยินดีที่วันนี้มีคุณเชนิสนี่ได้เข้ามาเป็นแบรนด์ล็บสเตอร์ของเราในการที่ช่วยเผยแพร่ตรงนี้ให้กับชาวโลกครับแต่ว่าปีหน้าที่ใหญ่กว่าเดิมแน่ค่ะใช่คุณเชนิส <c oughs> ปีนี้ได้ลองแล้วปีหน้าม,ม,มีโอกาสไหมคะจะมา,ศา Come only of make me here feel and ขอบคุณค่ะไทยคุณบอกว่าอยากจะมาแน่นอนนะคะถ้ได้มีโอกาสแล้วก็ขอบคุณคนไทยมากๆเลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตัวเธอเองที่ขอบคุณก็คือทีมงานมิสซิสซิลีวิลล์ที่มากร้อมกันกับเธอเลด้วยค่ะขอบคุณด้วยครับทีม